โนสวัสดีค่ะ แนะนำให้ชมกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง2หลังนะคะ อยู่ม่วงชุมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บ้านพร้อมอยู่สภาพใหม่ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน 3 ห้องนอนติดแอร์ให้ทุกห้องนะคะ 3 ห้องน้ำค่ะ มีห้องโถงกว้างๆและมีที่จอดรถได้ถึง 4 คัน แปลงนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 1 ไร่ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ น้ำไฟมีครบ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ราคายกแปลง 4 ล้านบาทค่ะ ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ สนใจนัดชมกันได้ค่ะ ติดต่อทักคุยกับผู้ขายนะคะ เพื่อสอบถามเพื่อต่อรอง คุยโดยตรงได้เลยตามเบอร์ติดต่อและ ID Line ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ